Good morning สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้พบกับคุณครูโอในวิชาภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้คุณครูจะมาชวนพวกหนูๆมาอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับแม่ไก่กับลูกไก่สองตัวนี่เนาะเป็นไก่งวงเนาะอ่าอ่านดีๆนะไก่งวงถ้าเติมไม้เอกจะเป็นไก่ง่วงเนาะอ่าเนาะจะเป็นเจ้าตัวเล็กนี่จะชื่อว่าเติร์กเนาะอ่าคุณแม่จะชื่อว่าตัวแม่จะชื่อว่า ทักเนาะทักอ่าอย่างนี้แล้วกันเนาะเป็นเรื่องของใจใจไก่งวงทั้งสองตัวนี้เนาะเป็นแบบฝึกหัดที่หน้า เจ็ดสิบสอง เนาะแต่ก่อนอื่นที่เราจะเข้าในแบบฝึกหัดคุณครูอยากจะชวนพวกหนูมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำนำหน้าเนาะอ่าเดี๋ยวเราพร้อมไปดูกันเลยเนาะคำนำหน้าคืออะไรเนาะอย่างเช่นถ้าเราจะบอกว่านายเนาะอ่าก็เราก็เราต้องใช้ว่าคำว่า Mister เนาะ Mister เนาะอ่านตามคุณครูด้วยเนาะ Mister มีตัว M ตัว R แล้วก็จุดเนาะ M ใหญ่เนาะ M R จุดเนาะใครเคยกินโดนัทบ้างที่เขาบอก Mister Donut เนาะเนาะ Mister ตัวนี้เนาะ M R M R จุดก็ย่อมาจาก Mister เนาะ Mister ตัวนี้ก็แปลว่านายเนาะอ่าเหมือนคำว่า Mister Donut เนาะอ่าก็คือนายโดนัทนั่นเองเนาะ Mister แปลว่านายเนาะ M R จุดอ่ะตัวที่สองตัวนี้เนาะเป็นตัวเมื่อกี้ตัว M R ทีนี้เติม S มาอีกตัวเนาะจะไม่ได้อ่านว่า Mister แล้วเนาะเพิ่มเพิ่มตัว S เนาะมีตัว M R S แล้วก็จุดเนาะตัวนี้จะอ่านว่า Missus Missus เนาะ Missus ก็แปลว่านางเนาะก็คือผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเนาะจะใช้คำว่า Missus เนาะอ่ะทีนี้ส่วนคำว่า Miss เนาะ Miss เนาะเป็นเสียงสอเสือเนี่ยนะ Miss ก็จะแปลได้เนาะใช้ได้กับทั้งนางสาวแล้วก็เด็กหญิงเนาะทั้งนางสาวแล้วก็เด็กหญิงเลยเนาะอ่าในในถ้ามีบัตรประชาชนเนาะก็จะเห็นเนาะอ่าตัวนี้เนาะของผู้หญิงเนี่ยจะใช้คำว่า Miss เหมือนกันเลยเนาะทั้งนางสาวแล้วก็เด็กหญิงเนาะมีตัว M I S S เนาะหรือว่า M I S S เนาะอย่าลืมออกเสียงตามคุณครูเนาะใช้กับเด็กผู้หญิงที่ยังเป็นเด็กหรือยังไม่ได้แต่งงานเนาะเมื่อกี้ Missus เนาะก็คือแต่งงานแล้วเนาะคือเหมือนภาษาไทยคือคำว่านางเนาะอันนี้ยังไม่ได้แต่งงานแล้วก็เป็นเด็กหญิงเนาะก็ใช้คำว่า Miss เหมือนที่เขาประกวด Miss Thailand World เนาะประกวดนางงามก็คือคนที่ยังไม่ได้แต่งงานเนาะจะประกวดได้เนาะอ่าต่อไปตัวนี้เนาะตัวนี้เป็นภาษาโบราณเนาะอ่าเป็นภาษาโบราณละแต่ว่าคนไทยก็เอามาใช้กันเนาะเป็นคำนำหน้านามสำหรับเด็กชายเนาะเมื่อกี้เด็กหญิงเนาะเด็กหญิงเนี่ยไม่ใช้คำว่า Miss เหมือนกับนางสาวเนาะแต่ผู้ชายเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ได้เนาะจะเห็นในบัตรประชาชนบางคนจะเป็นตัวนี้เนาะ เป็นตัวนี้มีตัว M S T R เนาะจุดเนาะอ่านว่า master เนาะ master เนาะแปลว่าเด็กชายนั่นเองเนาะส่วนย่อมาจากอะไรย่อจากมาจากคำว่า master เนาะ master นอกจากนี้เนาะยังแปลว่าอาอาจารย์ได้ด้วยเนาะหมายถึงว่าเราถ้าเราพูดคำว่า master เฉยๆเนาะแต่ถ้าเป็น master เราตามด้วยชื่อคนเนาะก็จะเป็นอ่าเป็นเด็กชายเนาะจุดชอจุดอ่าเนาะเด็กชายเนาะนี่จะเห็นในบัตรประชาชนบางคนเนาะจะเป็น M S T R จุดเนาะเป็น master เนาะอ่าตัวต่อไปตัวนี้เนาะตัวนี้เป็นตัวออกเสียงคล้ายๆคำว่าอ่าคำว่าคำว่า miss ตัวนี้เนาะออกเสียงคล้ายกันเลยเนาะอ่าแต่ตัวนี้จะออกเป็นเสียงตัวตัว Z เนาะตัว Z ครูเคยสอนไปแล้วเนาะคือตัว C สั้นๆเนาะตัวนี้จะอ่านว่า miss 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 เนาะเป็นซอโซ่แบบสั้นๆเนาะ miss เนาะพยายามให้มันสั้นๆเนาะอ่าตัวนี้จะอ่านออกยากหน่อยเนาะคือกรณีเนาะตัวนี้เรา M S นี่เนาะอ่าอาจจะแปลว่าเป็นคุณก็ได้เนาะอ่าก็คือเราไม่แน่ใจว่าผู้หญิงคนนี้แต่งงานหรือไม่แต่งงานเนาะเราก็จะใช้คำนำหน้าของเขาว่า Miss นี้เนาะอ่าเนาะเดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้เนาะตกลงเนาะ M R จุดก็คือคำว่า Mister ก็คือใช้กับคำว่านายเนาะส่วนคำว่า Missus ก็คือ M R S จุดเนาะก็คือคำว่านางเนาะแต่งงานแล้วเนาะต่อไป Miss M I S S เนาะก็คือคำว่านางสาวหรือว่าเด็กหญิงนั่นเองเนาะใช้ได้เลยเนาะอันนี้ผู้หญิงเด็กผู้หญิงเนี่ยใช้ได้เนาะอ่าแต่เนาะ Missus นี่ใช้กับคนที่แต่งงานแล้วเนาะต่อไปตัวนี้ Master เนาะ M S T R จุดเนาะก็คือเด็กชายนั่นเองเนาะจะเห็นในบัตรประชาชนเนาะต่อไปตัวนี้เนาะเป็นออกเสียงคล้ายๆตัวนี้เนาะแต่เป็นตัวซอโซ่แบบสั้นๆเนาะเป็น Miss Miss เนาะก็คือเราไม่แน่ใจว่าเขาแต่งงานหรือไม่แต่งงานเนาะก็จะเหมือนคุณนั่นนะเนาะอ่าโอเคเนาะอ่ะทีนี้คุณครูจะเริ่มเข้าในบทเรียนแล้วเนาะในบทเรียนเนี่ยเราจะเห็นว่ามีคำนำหน้าอยู่เนาะคำนำหน้าอยู่ตรงนี้นะคุณครูขอขยายแป๊บนึงเนาะอ่าเนาะในแบบฝึกหัดของเราเนี่ยเราจะเห็นอ่าเนาะมีไก่งวงนั่นเป็นไก่งวงเนาะเรายังไม่ได้คำศัพท์เรื่องของไก่งวงเนาะอันนี้เป็นรูปของมันอ่าเนาะคุณครูขยายอย่างนี้นะครับเนาะเราจะเห็นตรงนี้เนาะบางคนจะงงว่าตัวนี้คืออะไรเนาะเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วเนาะกลับย้อนดูตัวนี้ก็คือตัวนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย M R S เรากลับไปดูเนาะ M R M R S จุดเนาะตัวนี้อ่านว่า Missus เนาะอ่า Missus เนาะ Missus ครูเขียนว่าทักแล้วกันเนาะ Missus ทัก อ่าตัวนี้เนาะ Missus Missus ก็คือนางเนาะ มันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาเนาะ Missus Tuck ก็คือนางเนาะ Tuck เป็นชื่อของตัวนี้เนาะ เป็นชื่อของแม่เนาะ แม่ไก่ชื่อว่า Tuck เนาะ อ่าคุยหรือว่าจะอ่านว่าทุกก็ได้เนาะ ตุกอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเป็นคนไทยก็จะอ่านว่าตุกเนาะ หรือว่าตักเนาะ อ่ะ The turkey เนาะ the turkey อ่าตัวนี้อ่านว่า turkey เนาะ turkey ครูขอเขียนให้จบก่อนเนาะ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งอ่าอ่ากลับมาแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาอ่านตามคุณครูกันเนาะ Missus Tuck อ่าเดี๋ยวเรามาอ่านตามคุณครูเนาะ Missus Tuck the turkey turkey เนาะอ่าตัวนี้อ่านว่า turkey เนาะ has a new baby. His name is Turk. เอาลองอ่านตามคุณครูอีกรอบเนาะ Missus Tuck the turkey has a new baby. His name is Turk. อ่าที่ลองแปลเนาะ Missus ก็แปลว่านางเนาะ นาง Tuck the turkey ไก่งวง has แปลว่ามีเนาะ new แปลว่าใหม่นะอ่า baby แปลว่าลูกเนาะ baby ตัวนี้แปลว่าลูกเนาะ a แปลว่าหนึ่งตัวหนึ่งเนาะอ่าประโยคนี้ก็จะแปลว่านางทักไก่งวงเนาะ ก็คือตัวนี้ขยายตรงนี้นะ นางทักเป็นไก่งวงที่มีลูกตัวใหม่เนาะตัวหนึ่งอ่าต่อไปนะ name แปลว่าชื่อเนาะ name แปลว่าชื่อ his ตัวนี้นะ his แปลว่าของเขาเนาะของเขาอ่า is แปลว่าคือ Turk ก็คือชื่อของมันเนาะ Turk เนาะ Missus Tuck the turkey has a new baby เนาะ His name is Turk เนาะนางทักไก่งวงมีลูกตัวใหม่ตัวหนึ่ง ชื่อของเขาก็คือ Turk เนาะอ่ะตกลงตัวนี้เนาะตัวนี้ชื่อทักเนาะอ่าตัวนี้ชื่อ Turk เนาะตัวนี้ชื่อ Turk อ่าถ้าเป็น U R จะเป็นสระเออเนาะถ้าเป็นตัว U จะเป็นไม้หันอากาศเนาะที่คุณครูเคยสอนเนาะโอเคเนาะนี่หนูจดลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยเนาะจดคำอ่านแล้วก็คำแปลลงไปด้วยเนาะอ่ะทีนี้เราจะมาดูประโยคต่อไปเนาะอ่ะในภาษาอังกฤษนี่จะมีจุดอยู่เนาะจุดนี้ก็คือจบประโยคเนาะอ่ะเมื่อกี้เราได้ไปสองประโยคแล้วเนาะ อ่าเนาะแล้วประโยคต่อไปลองมาอ่านตามคุณครูเนาะ He is always hungry. He eats broken rice every day. อ่าเนาะเดี๋ยวลองอ่านตามคุณครูอีกรอบเนาะ He is always hungry. He eats broken rice every day. อ่าเดี๋ยวเราลองมาแปลพร้อมกันเนาะ อ่ะ he is เนาะเขา hungry เนาะ hungry แปลว่าหิวเนาะ hungry หิว always สม่ำเสมอ เราจะแปลว่าเสมอเสมอก็ได้เนาะ ประโยคนี้ก็จะแปลว่าเขาหิวอยู่เสมอ เสมออย่างเงี้ยเนาะ He is he แปลว่าเขาเนาะ is ตัวนี้เนาะ เติม s เพราะว่าเป็นใช้ he เนาะ เขากิน broken rice เนาะ ตัวนี้เนาะคำว่าแตกเนาะ มาขยายคำว่าข้าวเนาะ ก็เลยอยู่ข้างหน้านะ ข้าวที่แตกเนาะ ก็คือข้าวหักเนาะ ข้าวข้าวแตกอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ได้ข้าวเต็มเม็ดเนาะ every day day แปลว่าวันเนาะ every แปลว่าทุกๆเนาะ ทุกๆวันเนาะประโยคนี้เนาะ ลองแปลอีกครั้งเนาะ เขาหิวเสมอเสมอ เขากินข้าวที่แตก ทุกๆวันเนาะอ่าเป็นข้าวหักเนาะเขาเรียกว่าข้าวอะไรอ่ะ ข้าวที่ไม่ได้เต็มเม็ดนะข้าวข้าวเป็นข้าวบ้านเราว่าข้าวเปลี่ยนเนาะข้าวเปลี่ยน ข้าวที่มันแตกๆเนี่ยที่เขาไว้ไว้ต้มให้หมูให้ไก่อย่างเงี้ยเนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูประโยคต่อไป อ่าเอาประโยคต่อไปนิดหน่อยเนาะหน่อยเดียวเนาะอ่าอ่านตามคุณครูก่อนเนาะ his แปลว่าของเขาเนาะ mother mother แปลว่าแม่เนาะ is จุดๆเนาะ ตรงนี้เขาจะให้เราเติมในแบบฝึกหัดเนาะอ่าตรงนี้ยังไม่ต้องเติมตรงนี้นะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของคำถามเนาะ เดี๋ยวเราก่อนที่ไปดูคำถามเราเรามาแปลอ่านตามครูแล้วก็แปลด้วยกันอีกรอบเนาะ Missus Tuck the turkey has a new baby. นางทักไก่งวง มีลูกตัวใหม่หนึ่งตัวเนาะ His name is Turk. ชื่อของเขาคือ Turk. He is always hungry. เขาหิวบ่อยๆ หิวอ่าเขาหิวสม่ำเสมอ He eats broken rice every day. เขากินข้าวหักทุกๆวันเนาะอ่าเป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะ He is very lovely. อ่าตรงนี้ครูไม่ได้แปลเนาะ He is แป๊บหนึ่งเนาะ ตรงนี้เนาะ He is very lovely. He is very lovely เนาะ He แปลว่าเขาเนาะ very แปลว่ามาก lovely แปลว่าน่ารักเนาะเออนี่ใครอยากจะชมผู้หญิงหรืออยากจะชมสาวๆฝรั่งเนาะหรืออยากจะส่งเนี่ยให้ได้เนาะ lovely แปลว่าน่ารักเนาะ very lovely เนาะ very แปลว่ามากเนาะ he แปลว่าเขาเนาะเขาน่ารักมากๆเนาะส่วนตัวนี้เป็นคำว่า is เนี่ยเนาะเป็นคำที่เป็นคำกริยาเนาะที่จะใช้นำตามหลังประธานเนาะที่เป็นกริยาที่บอกว่าแสดงสถานะเนาะรักน่ารักสวยงามอะไรนี่เนาะจะเป็นจะมีนี้ด้วยเนาะอ่าแล้วตรงนี้ก็ his mother is เนาะแม่ของเขาเป็นเนาะก็คือเป็นลักษณะเป็นยังไงเนาะหมายถึงว่าความรู้สึกเนาะใช้กับความรู้สึกเนาะ is ตัวนี้นะตามหลังคำตามหลังจะเป็นสถานะเป็นความรู้สึกรู้สึกเนาะทีนี้เรามาดูในส่วนของคำถามกันในส่วนของคำถามเนาะคำถามข้อที่หนึ่งเรามาดูในส่วนคำถามของข้อที่หนึ่งเนาะคำถามข้อที่หนึ่งเขาถามว่าเนาะอ่านตามคุณครูด้วยเนาะ Who has a new baby? Who has a new baby เนี่ย who แปลว่าใครเนาะตรงนี้นะ who แปลว่าใคร has แปลว่ามี a new baby เนาะแปลว่าลูกตัวใหม่เนาะ a new แปลว่าใหม่เนาะ baby แปลว่าลูกเนาะอันนี้ที่ที่เราเขียนไปเมื่อกี้แล้ว new แปลว่าใหม่เนาะประโยคนี้ก็จะแปลว่าใครมีลูกตัวใหม่เนาะอ่าใครมีลูกตัวใหม่เอ่ยก็คือคุณแม่เนาะตัวนี้ก็จะตอบอย่างนี้เนาะคำตอบก็จะเป็น Missus Tuck the turkey เนาะอ่าตัวนี้เนาะอันนี้นี่เราไปดูข้อที่สองเนาะ เอาเราไปดูส่วนของคำถามข้อที่สองเนาะ What is the baby's name? What is the baby's name เนาะ name แปลว่า ชื่อเนาะ name ตัวเนี้ยแปลว่า ชื่อเนาะ what แปลว่า อะไร is แปลว่าคือเนาะ baby's baby's name เนาะตัวนี้ก็รวมๆกันแปลว่าชื่อของลูกเนาะตกลงเนาะ ตรงนี้หนูเอามาเขียนตรงนี้ก็ได้นะ เอามาเขียนตรงนี้เนาะ เดี๋ยวมาเขียนตรงนี้นี่เป็นคำตอบภาษาอังกฤษเนาะ อ่ะตกลงชื่อของลูกๆของลูกแม่แม่ไก่ตัวใหม่เนาะแม่แม่ไก่งวงตัวใหม่เนี่ยคืออะไรเนาะคำตอบก็คือ ชื่อว่าเทิร์กเนาะ ตัวนี้เนาะข้อนี้ก็จะเป็นชื่อของมันเนาะชื่อของมันคือเทิร์กเนาะต่อไปเรามาดูข้อที่สามในส่วนข้อที่สามเนาะเขาจะถามว่า What does the baby turkey eat เนาะ What does the baby turkey eat เนาะอ่าตัวนี้ what แปลว่าอะไร baby turkey ก็คือลูกไก่งวงเนาะ eat แปลว่ากินนะลูกไก่งวงกินอะไรเนาะก็คือกินเมื่อกี้เนาะที่คุณครูอ่านให้ฟังเนาะแล้วเราพวกเราก็อ่านตามเนาะอ่ะถ้าใครจดไม่ทันเนาะ stop ได้เนาะข้อที่สามเนาะข้อที่สามก็จะตอบว่า broken rice เนาะหรือว่าข้าวแตกหรือข้าวหักเนาะหรือว่าข้าวปลายข้าวก็ได้เนาะอืมมันน่าจะเป็นข้าวที่เป็นแตกๆเป็นเม็ดๆไม่เต็มนะเนาะต่อไปข้อที่สี่เนาะข้อที่สี่ในข้อที่สี่เนาะข้อที่สี่เขาจะถามว่า What should be the title of the story เนาะอ่า story แปลว่า เรื่องเนาะเรื่องเนาะ what แปลว่าอะไรอยู่แล้วเนาะ should be the title เนาะตรงนี้เนาะแปลว่าควรตั้งชื่อเนาะอ่าควรตั้งชื่อตกลงว่าประโยคนี้ก็จะแปลว่าเราควรตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าอะไรดีเนาะข้อนี้เขาให้เราตอบตามตามอะไรนะตามใจของเราเนาะแต่คุณครูจะตอบเป็นชื่อเรื่องแบบนี้นะกันเนาะประโยคนี้เนาะชื่อเรื่องเรื่องนี้เนาะคุณครูขอตั้งชื่อเรื่องว่า Turk a Little Turkey เนาะแปลว่า Turk เจ้าอะไรนะ เจ้า turkey เจ้าไก่งวงตัวน้อยแล้วกันเนาะเหมือนเพลงเมื่อวานเนาะเออเหมือนเพลงวันก่อนที่คุณครูสอนเนาะอ่า Little Lamb ใช่ไหม ใครยังจำได้ไหม เพลง A Little Lamb เนาะ ลูกแกะตัวน้อยเนาะ อ่าอันนี้ก็เหมือนกัน Turk ก็เป็นชื่อของมันเนาะ Turk A Little Turkey เนาะ อ่า ไก่งวงตัวน้อยเนาะประมาณนี้เนาะเป็นชื่อเรื่องแบบนี้แล้วกันเนาะบางคนอาจจะคิดไม่ออกคิดไม่ได้เนาะก็เขียนตามคุณครูลงไปเนาะทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อที่ห้าเนาะข้อที่ห้าเนาะ ในประโยคสุดท้ายเนาะข้อที่ห้าเนาะ What should be added to the last sentence เนาะอ่านตามคุณครูอีกครั้งเนาะ What should be added to the last sentence เนาะประโยคนี้ก็จะแปลว่า uh, should be added เนาะตัวนี้แปลรวบไปเลยนะ should be added แปลว่าควรเติม what แปลว่าอะไรเนาะ to the last sentence last แปลว่าสุดท้ายเนาะ last แปลว่า last ตัวนี้แปลว่าสุดท้าย sentence แปลว่าประโยคอ่ะเนาะโดยรวมเนาะประโยคนี้ก็จะแปลว่า คำถามในประโยคข้อนี้เขาจะบอกว่า เราควรเติมอะไรในประโยคสุดท้ายเนาะประโยคสุดท้ายอยู่ตรงไหนเนาะประโยคสุดท้ายอยู่ตรง สุดท้ายเมื่อกี้เลยที่มันเว้นเว้นว่างไว้ให้เนาะเดี๋ยวกลับไปดูอีกทีเนาะ His mother is แม่ของเขา is ควรจะเป็นอะไรเนาะ ข้อนี้ ตอบเนาะที่จริงมันตอบได้หลายแบบนะแต่คำตอบของมันเนาะตอบของมันตอบว่า อ่ะ happy เนาะ ประโยคสุดท้าย ประโยคสุดท้ายตรงนี้เนาะในข้อสุดท้ายเนาะ มันก็จะเติมว่า happy เนาะ happy ตรงนี้นะ happy ประโยคที่ขาดหายไปคำที่ขาดหายก็คือคำว่า happy เนาะ happy ที่คนไทยบอกว่า happy happy เนาะ happy happy แปลว่ามีความสุข happy อันนี้พอแผนเนาะ ครูขอลบดีๆที่ happy happy แปลว่าความ ความสุขเนาะ แม่ของเขาก็มีความสุขเนาะเพราะว่าเขาเป็นเด็กที่น่ารักอย่างเงี้ยเนาะอ่ามันเป็นเรื่องเล่าเป็นนิทานเนาะตกลงตรงนี้เนาะคำที่ขาดหายก็คือคำว่า happy เนาะ ส่วน ข้างล่างเนาะข้างล่าง ข้างล่างหนูก็เติมแบบนี้เนาะ happy อันนี้ขึ้นต้นตัวพิมพ์ใหญ่เนาะเพราะว่าขึ้นต้นประโยคคำตอบเนาะตัวเมื่อกี้มันอยู่มันต่อตัวท้ายเนาะก็เป็นตัวพิมพ์เล็กเนาะตัว H พิมพ์เล็ก ตกลงข้อนี้เนาะ happy happy แปลว่าความสุขเนาะเพราะฉะนั้นเราควรเติมคำว่าความสุขเข้าไปเนาะ อ่า วันนี้ก็จบไปแล้วเนาะกับบทอ่านเนาะในเรื่องของเซิร์กเจ้าไก่งวงน้อยเนาะหรือภาษาอังกฤษเมื่อกี้เนาะเป็นเซิร์ก เติร์กเนาะ A Little Turkey เนาะอ่าอย่างนี้เมื่อกี้เนาะคุณครู เอาชื่อเรื่องมาจากชื่อเรื่องนี้เนาะหรือว่าใครเก่งเนาะลองแต่งชื่อเรื่องเองเนาะเป็นของตัวเองก็ได้เนาะอ่าก็ส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะขอให้ทุกคนมีความสุขบ้างมากๆเนาะดูแลสุขภาพด้วยนะครับวันนี้ Goodbye ลาก่อน